สวัสดีครับ สวัสดีกันทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยมาเลเซียนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับสำหรับมาเลเซียสัปดาห์นึงเจอกันได้ สอง วันครับ คือทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ สี่รอบที่มาเอาสามรอบ สี่รอบที่ผ่านมา สี่รอบที่ผ่านมาเจาะไปกี่รอบ สอง รอบ สาม รอบมั้งในรอบสุดรอบสุดท้ายมาตัวรองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็รุ้นกันต่อเนาะรุ้นกันต่อครับ เมื่อวานนี้ออก เก้า สอง ห้า หก เก้า หก เก้า เก้า หก มานี่ เบิ้ลตองเลยเนี่ยถ้าใครเล่นยี่นี่จะรู้นะพูดถึง หก เก้า เก้า หก มานี่ตามเบิ้ลตองสามรอบ <laughs> ครับก็มาลุ้นกันครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ อ่าครับวันนี้เด่นสุดแปดครับ ลองห้าครับชอบห้าเล่นห้าชอบแปดเล่นแปดนะครับแต่ผมส่วนตัวผมเด่นสุดแปดครับสามแปด ห้าแปด สามแปด ห้าแปดแล้วก็หกแปดครับ เก้าแปด ชุดห้าก็เอาห้าหกแล้วก็ เก้าหกครับ ไม่ขอประทานโทษครับห้าหกแล้วก็ <laughs> ชุดห้า ห้าเก้าครับ ร้อยวันห้าครับห้าก็เหมือนลักษณะลากแปดห้าห้าแปดโดยประมาณนี้ ห้าสามแปด ห้าห้าแปด ห้าแปดแปด ห้าหกแปด ห้าเก้าแปด ห้าหกห้า ห้าหกหก ห้าเก้าห้า ห้าเก้าเก้าครับสำหรับมาเลเซียได้ประมาณนี้นะครับก็สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีอ๋อประมาณสี่สิบนาทีนะโดยประมาณนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับออกมาลุ้นกันก็ขอให้รับทรัพย์ขอให้ร่ำรวยทุกการลงทุนครับสวัสดีครับผม